สวัสดีครับโอ๊ตครับ เราอยู่กันที่รถโชว์รูมรถยนต์มือสองโอ๊ตอาร์ตโฮมคาร์ชลบุรี เต็นท์รถที่ขายแต่รถสวยไมล์น้อยเจ้าของออกมาการันตีเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ไม้หนึ่งคันครับกับรถที่ สวยหรูดูแพง อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตเช็คเสียงก่อน คอนเซปต์รถคันนี้เลยสวยหรูดูแพงแต่จริงๆแล้วไม่แพงแล้วอ่าแป๊บนึงผมขออนุญาตเช็คก่อนนะครับ test ก่อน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  โอเค โอเค โอเคครับ สำหรับคันนี้นิยามของรถคันนี้คือสวยหรูดูแพงเจ้าของเดียวตั้งแต่ป้ายแดงซื้อเงินสด TOYOTA HARRIER สองจุดสี่ PREMIUM คันนี้คือ Premium คือตัวท็อปที่สุดของเขาละภายในจะเป็นเบาะสีดำแดงท็อปที่สุดเป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนตัดปัญหาเรื่องแบตเตอรี่ไฮบริด ออกไปได้เลยนะครับข้อดีของ Harrier คือคันนี้เป็นปี สองพันสิบห้า ราคาเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทรถป้ายแดงคันนั้น สองล้านหกแสนบาทหายไปแล้วเกือบสองล้านเหลือเจ็ดเก้าเก้ามีประวัติการผ่อนดีจัดได้เกินคันนี้ทีเด็ดอยู่ตรงว่าเจ้าของแรกเนี่ยซื้อเงินสด มือเดียวรถสวยๆเลยนะครับก่อนหน้านี้ติดฟิล์มกันรอยไว้ก็เอาลอกฟิล์มกันรอยออกป้ายทะเบียนประมูลหนึ่ง สอง สาม สี่ไม่ให้นะเดี๋ยวผมจดเลขชลบุรีใหม่ให้หรือว่าท่านอยู่จังหวัดไหนก็ย้ายไปจังหวัดนั้นผมมีฟรีค่าดำเนินการหมดอยู่แล้วจะซื้อสดก็ไม่เสียแวตจะซื้อจัดไฟแนนซ์ก็จัดได้เต็มเดี๋ยวเราดูไปพร้อมๆกันว่าทำไมผมถึงบอกว่าสวยหรูดูแพงแต่จริงๆแล้วไม่แพง เจ็ดเก้าเก้า ราคาถูกกว่า Honda ซี อาร์ วี นั่งสบายกว่าประหยัดน้ำมันกว่าหรูหราหมาเห่ากว่าออปชั่นแน่นๆกว่าเดี๋ยวเดินไปดูรอบคันก่อน นะ เดินไปดูรอบคันไปพร้อมๆกันเลยนะครับกระจังหน้าโลโก้นกรอบคัน panoramic glass roof เดี๋ยวผมไปเปิดให้ดูนะครับคันนี้ standard จากโรงงานทั้งหมดที่เด็ดของ Harrier คือเบาะหลังมันนั่งสบายมากเดี๋ยวผมนั่งให้ดูคือเบาะหลังมันจะเอนได้เยอะนะครับเอนได้มากกว่า ซี อาร์ วี ทรงมันจะเป็นลักษณะของเอ่อ Lexus เอ็น เอส สามร้อย เอช เลยคือเบาะหลังเอนได้เยอะนะครับดูรูปตัวของเขารถปี สองพันสิบห้า สวยๆ book service มีครบสามารถเข้าศูนย์โตโยต้าได้สบายใจนะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนประมาณ สิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ยางคู่ตัวมีมาให้เรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวไปดูภายในกันไปดูห้องเครื่องกันเหมือนเดิมนะครับ รถโอ๊ตอาร์ตโฮมคาร์ทุกคัน รับประกันตัวถังและเลขไมล์ร้อยเปอร์เซ็นต์หากตรวจสอบพบเจอว่ารถมีชนไมล์ไม่แท้ตัดต่อตัวถังน้ำท่วม ผมยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนแถมค่าเสียเวลา หนึ่งแสน บาท นี่ครับท่านถึงจะบอกว่าซื้อรถต้องซื้อรถแบบที่เขาการันตีแบบนี้สบายใจได้แน่นอนอ่ะมาดูกัน แรกสำหรับคนที่จะหาซื้อ เอ่อ TOYOTA HARRIER นะครับ ดูกระจังหน้าตรงนี้ให้ดีๆก่อน ถ้ารถดูแลรักษาไม่ดีนะครับ เนี่ยพลาสติกชิ้นเนี้ย จอตากแดด มันจะกลายเป็นอะไรรู้ไหมมันจะกลายเป็นแตกลายงาหมดทั้งอันเลยนะครับ เพราะเป็นพลาสติกมันจะแตกลายงาหมดทั้งอันเลย อันละประมาณ สองหมื่น กว่าบาท แต่คันนี้อยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์ เพราะ รถใช้แค่ตอนเช้าตอนเย็นนะครับ ขับไปแบงก์อย่างเดียวเลยไม่ได้ไปไหนเลยคนนี้คือเอาเงินไปฝากอย่างเดียวนะครับ โลโก้นก ชัด สีทองชัดเจนนะครับ อ่า โลโก้นก สีทองชัดเจน ไฟหน้า ปี สองพันสิบห้า Harrier ก็เป็นไฟซีนอนแล้ว ไฟสวยๆเลยนะ ไฟสวยจริง คืนนี้คือดีไซน์เขาตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า แต่ว่าจนถึงทุกวันนี้ก็ยังสวยอยู่ feel การขับขี่คล้ายๆรถเก๋งนุ่มนวล ทัศนวิสัยดีเหมือนคล้ายๆ เอส ยู วี เพราะมันเป็นทรงสูง ลุยน้ำได้สบายๆ ทางไม่ดีไปได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่สำคัญเป็นโตโยต้าครับ โตโยต้าอะไหล่มีทุกชิ้นส่วนอยู่แล้ว กระจังหน้าดี ไฟหน้าข้างขวาสวย กันชนหน้าไม่มีริ้วไม่มีรอยใดๆทั้งสิ้นนะครับ กันชนหน้าไม่มีริ้วไม่มีรอยใดๆทั้งสิ้น รถพร้อมใช้งานเป็นสีขาวมุก ป้ายทะเบียนเดี๋ยวผมสงวนคืน เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องนี่สตาร์ทไว้นะ คือกิฟเลยอะ โอ้โห รถวิ่งเพียง หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพัน กิโล ปี สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม รถวิ่งปีละหมื่นกว่าโล โคตรสวยคันนี้คือผมบอกเลยว่า ประวัติดีมากนะครับ รถ สิบห้า รถ แปด ปีที่แล้วกำเงินสดไปซื้อเลยที่เท็ดดี้ออโต้เซลผมเป็นคนพาเจ้าของรถคันนี้ไปซื้อ สวยแน่นอนถ้าใครหาแบบ ขับไปไหนไม่โหล ไม่เกลอ ดูแพง คันนี้ตอบทุกโจทย์นะครับ อ่ะ ไปดูฝากระโปรงหน้ากันตกเครื่องยนต์โตโยต้า เรียบร้อยนะครับ ห้องเครื่องอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์ สบายใจได้แน่นอนนะครับ ดูดูสติกเกอร์ญี่ปุ่นมีครบไม่เคยแกะนี่ครับ สติกเกอร์มีครบทุกอันสบายใจหนึ่งสอง สาม สี่ นี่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 หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับตามสไตล์รถสวยโอ๊ตอาร์ตอยู่แล้วนะครับทั้งด้านซ้ายและด้านขวา ห้องเครื่องยนต์เป็น Toyota สองพัน ซีซี นะครับ ประหยัดน้ำมัน สิบห้าถึงสิบหก กิโลเมตรต่อลิตรแน่นอนสำหรับ TOYOTA HARRIER PREMIUM คันนี้ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเดือนเท่าไหร่ทีมงาน
หมื่น
หมื่นสาม
หมื่นสาม
อ่าประมาณ ผ่อนเดือนละหมื่นสามได้ขับรถ เอส ยู วี แท้ๆนำเข้าแบบ สามสิบสอง ออปชั่นครบจากประเทศญี่ปุ่น ฟังก์ชันแน่นๆ สวยหรูดูแพงแน่นอนต่อ มาดูนะครับ ดูด้านข้างรถคันนี้ standard ไม่มีการแต่งให้เลอะเทอะนะครับ แม็กเดิมจากโรงงาน ชิ้นส่วนภายนอกเดิมจากโรงงานทั้งหมดไม่เคยแต่งอะไรเพิ่มเลย เติมน้ำมัน service ตามระยะอย่างเดียวคันนี้ ล้อแม็กเป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด เป็นยางมิชลินนะครับ ดอกก็ยังหนาๆอยู่พอใช้งานได้นะครับ ล้อแม็กเป็นล้อแม็กสี Hyper Black เดี๋ยวผมพาดูสีก่อนแล้วค่อยไปดู แก้มขวาไม่มีริ้วไม่มีรอย ดูฝากระโปรงหน้าก่อน ฝากระโปรงหน้าไม่มีริ้วรอย ผ่าน แก้มขวาโอเค ประตูไม่มีริ้วรอย กุญแจเป็นแบบ keyless go ปุ่มสตาร์ทนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน ประตูหลังขวาสวย สะโพกหลังขวาดี เสาอากาศแบบครีบฉลาม หลังคาแก้วเต็มใบ panoramic glass roof นะครับ คิ้วโครเมียมด้านล่างแหมคิ้วโครเมียมด้านล่าง Harrier เนี่ย รถญี่ปุ่น กระจกสามบานหน้าของเขาจะเป็นสีเขียว และข้างหลังเนี่ยจะเป็นสีดำเนี่ยดูสังเกตทีมงานถ่ายตรงๆนะ ติดฟิล์มความเข้มเท่ากัน แต่บานหลังจะเข้มกว่า เพราะบานหลังมันมีเนื้อกระจกมันดำเอาผมพูดอย่างนี้ดีกว่าจะบานหน้ามันจะขาวๆ ไปดูต่อ เปิดมาภายใน นี่ เบาะสีดำแดงตัวท็อป บอกเลยว่าโคตรสวย ออปชั่น กระจกออโต้ทั้ง สี่ บาน มี memory seat ให้เรียบร้อย เบาะหนังเดิมโลโก้ปั๊มนกยังอยู่นะครับ เบาะไฟฟ้าสองข้างอ่าเงียบกริบพวงมาลัย เดี๋ยวผมพาไปชมพวงมาลัยนี่คือลดราคา เจ็ดแสนเนี่ย ฟังก์ชันการเข้าออกของพวงมาลัยนี่เป็นมอเตอร์เลยนะ เดี๋ยวสตาร์ทดู คอนโซลตัวท็อป จะเป็นคอนโซลสีดำแดง โอ้โห โคตรสวยเลยบอกเลย คอนโซลสีดำแดง นี่หลังคาแบบ panoramic glass roof เดี๋ยวไปดูกันนะครับ เปิดกระจกได้เต็มที่ ดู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 รถปี สองพันสิบห้า สติกเกอร์ ไอ้กันรอยแผงประตูเจ้าของยังไม่แกะออกเลย อ่ะเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอน ฟรีทุกอย่าง จัดไฟแนนซ์ผ่านรับรถได้เลย ซื้อเงินสด โอนฟรี ส่งฟรีถึงหน้าบ้านไม่เสีย VAT มีใบรับประกันออกให้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าไปส่งแล้วไม่สวยเหมือนอย่างคลิปรีวิว ลูกค้าปฏิเสธการรับรถได้เลยแอบดูทีเด็ดอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวนั่งสตาร์ทก่อนดีกว่าร้อน เดี๋ยวผมจะไปนั่งข้างหลังให้ดูว่าที่บอกว่า TOYOTA HARRIER มันนั่งสบายยังไง มันดียังไง มันนุ่มนวลขนาดไหนเบาะหลังกว้างๆนะครับ แผงประตูก็อยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์เป็นหนังแดงนะครับ โลโก้ลายไม้เขาก็จะเป็นแบบลายไม้แดงๆให้มันเข้ากับแผงข้างนี่ Harrier เนี่ย Harrier เดี๋ยวเปิดแอร์ก่อนร้อน เอ้ยดู นี่คือเบาะหลังทีมงานถ่ายเห็นปะ นี่ดูเบาะหลังมันจะเอียงเอนได้เยอะมากเลยนะ นี่มันเอนมันเอนได้ทุกระดับเลยนะ อันนี้คือปกตินะถ้าปกติมันรถทั่วๆไปรถญี่ปุ่นทั่วๆไปก็จะ feel ประมาณนี้หลังชันๆหน่อยนะครับหรืออาจจะปรับได้แค่นิดนึงนะครับแต่ Harrier คันนี้หลังนั่งสบายเอียงได้เยอะมากนี่ดู เอียงได้เยอะดูดูทีมงานดูมันเอียงได้เยอะขนาดนี้เลย นะครับมันเอียงได้เยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นเบาะหลังนี่นั่งสบาย นะครับแล้วหลังคาเป็นหลังคา panoramic glass roof นะครับปลอดโปร่งเดี๋ยวลองดูลองดูลองดู นี่นี่นี่ นี่หลังคา panoramic glass roof ใหญ่ๆเลยนะ โอ้โหเปิดได้สุด เปิดได้สุดหลังคาแก้วด้วยอ้าวเปิดแม่งอีก ดูเอาเปิดได้อีก เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทออปชั่นที่คุณจะมีมีครบหมด นะครับใช้งานได้หมด มาจากนี้จากประเทศญี่ปุ่นนำเข้าสามสิบสองถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ รถมีเล่มทะเบียนเลยพร้อมโอนอยากจะดูโทรมากุญแจครบมีหมดทุกอย่าง อยากดูรายละเอียดคันนี้อยากคุยแบบเห็นหน้าตาอยากดูรถว่าจริงมีไหมโทรหาโอ๊ตเลยครับศูนย์ เก้า สี่ เก้า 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 หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่งโทรหาอาร์ตครับศูนย์ เก้า สี่ เก้า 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 สี่ เก้า หนึ่ง เก้ารับประกันว่าไม่ผิดหวังหลังคา panoramic glass roof เปิดเรียบร้อย สติกเกอร์ ของประเทศญี่ปุ่นมีมาให้เรียบร้อย เนี่ยดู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  คีบอากาศแบบชีพขลามแล้วสปอยเลอร์เนี่ยคือแบบ สีดำ high gloss สวยนะสวยเลยดูไฟท้าย ไฟท้ายสวยตามมาตรฐานของ TOYOTA HARRIER คือรถมันไม่ค่อยมีรุ่นใหม่อ่ะ คือรถมันไม่ค่อยมีรุ่นใหม่ใหม่กว่านี้ก็จะกลายเป็นเอ่อ สองจุดศูนย์ เทอร์โบ ซึ่งในตลาดนิยมสู้ตัวนี้ไม่ได้นะครับตัวนี้นิยมที่สุดแล้วใน Harrier ที่นำเข้ามารถใหม่สองล้านหกตอนนี้เหลือเจ็ดเก้าเก้าน่าใช้มาก ช่าง Toyota ซ่อมได้ทุกศูนย์อะไหล่มีทุกชิ้นนะครับสบายใจกล้องถอยมีมาให้เรียบร้อย ฝาท้ายเป็นฝาท้ายไฟฟ้าจากโรงงานไม่มีริ้วรอยนะครับ กว้างดูด้านหลัง ด้านหลังกว้างผมมองว่าใส่ถุงก๊อฟได้ประมาณสองถุงสบายๆ แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายในสะอาดสะอ้านกว้างโอโถง ดูซิเปิดออกมาเป็นไง ช่องวางของต่างๆแม่ลงแม่แรงมีให้ครบนะครับสวยๆเลย เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทตัวถังการันตีอยู่แล้วว่าไม่มีชน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หากตรวจสอบว่ามีชนผมรับซื้อคืนเต็มจำนวนแถมค่าเสียเวลา หนึ่งแสน บาทนะครับ ผมมีเจ้าหน้าที่ไปเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงบ้านจัดส่งฟรีโดยรถสไลด์ทั่วประเทศ ไม่สวยไม่ต้องรับรถอ้าวต่อ มาดูฝั่งขวา แล้วเดี๋ยวค่อยไปดูในกันโอ้โหดูดิ สวยอะมันมันดูผู้ดีเนาะมันมันมันไม่ใหญ่เทอะทะคุณสุภาพสตรีหรือคุณพ่อคุณแม่ขับลูกเล็กๆขับอย่างนี้สบายนุ่มนวลดูแพง มันดูแพงจริงนะใครจะคิดว่าราคาเจ็ดเก้าเก้า ในตลาดอาจจะมีขาย หกแสน ปลาย เจ็ดแสน ต้นไฮบริดอันนั้นท่านไปนึกเองนะว่า แบตเตอรี่ไฮบริดจะหมดหรือยังจะเสื่อมหรือเปล่านะครับแต่คันนี้เบนซินล้วนข้อดีคือเบนซินล้วนเติมน้ำมันได้ทุกที่สบายใจไม่ต้องกลัวเรื่องแบตเตอรี่จะเสื่อมนะครับอ้าว ไม่มีริ้วรอย ไม่มีริ้วรอยผ่าน ไม่มีริ้วรอยแก้มซ้ายสวยนะครับล้อแม็กอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์คิ้วโครเมียมด้านล่างก็ยังสวยอยู่นะครับเพราะรถคันนี้ไม่ค่อยมีริ้วรอยหรอกเพราะว่าเจ้าของเดิมก่อนเนี่ยเขาติดฟิล์มกันรอยออโต้สกินทั้งคันแล้วเพิ่งมาแกะออกไม่นานนี้เองนะครับเบาะด้านหลังก็อยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์นะครับก็ปรับเอนได้ เนี่ยจะเอานอนเนี่ยคือแบบเด็กๆนี่นอนสบายเลยนะ เพราะมันปรับเอนได้เยอะมากเด็กๆนอนสบายหลังคาโปร่งๆโล่งสบายสบายแน่แน่นอน เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนเดือนละประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าบาทกับรถแบบนี้ไม่ต้องหาแล้วกุญแจแบบ keyless go สองข้าง นะครับ เบาะไฟฟ้าด้านซ้ายและด้านขวาเบาะหนังแท้จากโรงงานภายในสวยๆแบบนี้ หมด เดี๋ยวไปดูภายในกับ TOYOTA HARRIER สองจุดศูนย์ PREMIUM ปี สองพันสิบห้า ตัวท็อป เครื่องยนต์เบนซินล้วน เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ไปดูภายในกันว่าออปชั่นมันมีอะไรบ้างว่ามันน่าใช้ยังไงผมถึงบอกว่าเอ้ยสวยหรูดูไม่แพงแบบเนี้ย สวยหรูดูแพงแต่จริงๆแล้วไม่แพง ดูพวงมาลัยนะดูพวงมาลัยก่อนนะทีมงานดูนะ รถเจ็ดแสนกว่าบาทแม่งปรับขึ้นลง เป็นกับ บี เอ็ม Series เจ็ดเลยอะดูดิ S Class เลยอะคือไม่ต้องใช้กึกกักใช้เป็นมอเตอร์ดึงเข้าดึงออกขึ้นลงซ้ายขวา cruise control มัลติมีเดียครบพวงพวงมาลัยสวยๆทีมงานขึ้นเลยครับ ปิดม่านก่อน ปิดกระจกก่อนขั้นแรก ตัวท็อปเท่านั้นนะถึงจะมีนะ ตัวท็อปเท่านั้นนะถึงจะมี อ่าม่านยังไม่ต้องปิดนะครับระบบแอร์ดูระบบแอร์ เป็นมือรูดเลยรถเมื่อแปดปีที่แล้วระบบแอร์เป็นระบบรูดแบบนี้เลย นี่เลือดเอาเรียกซ้ายขวามีระบบนาโนให้เรียบร้อยดูคอนโซลอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์ นะครับ อยู่ในภาพสวยสมบูรณ์ภายในนั่งสบายแอร์เย็นเจี๊ยบเลยทัศนวิสัยก็ แปลกอะแปลกตาดีกว่าคันกงคันเกียร์เพราะมันเป็นรถนำเข้านะครับพวงมาลงพวงมาลัยอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์ออปชั่น memory stick เพียงพอต่อความต้องการแล้วที่สำคัญคือทรงรถมันเป็นแบบทรงสูงนะครับนั่งสบายทัศนวิสัยดี เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทรถเข้าศูนย์ซ่อมได้ทั่วประเทศไทยศูนย์โตโยต้าที่บ้านมีซ่อมได้หมดนะครับ ประวัติดีการผ่อนดีฟรีดาวไม่ต้องใช้เงินเลยจัดไฟแนนซ์ผ่านรับรถได้เลย โอ้โห จบ ภายในสวยๆนะครับรถพร้อมๆอยากเป็นเจ้าของรถคันนี้ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง โทรหาโอ๊ตโทรหาอาร์ตได้เลยนะครับสีขาวมุกจากโรงงานตัวท็อปสุดเครื่องยนต์เบนซินล้วนเจ้าของเดียวตั้งแต่ป้ายแดงนะครับซื้อเงินสดรถมีเล่มทะเบียนเลย ทะเบียนหนึ่ง สอง สาม สี่เดี๋ยวผมสงวนคืนเจ้าของเขาจดเลขใหม่ให้ตามที่ท่านต้องการนะครับ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนเดือนละประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าบาท วันนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวตอนบ่ายจบจากตรงนี้ผมจะไปซื้อรถอีกหนึ่งคันถ้ากลับมาทันเดี๋ยวไลฟ์ให้ดูรถตู้ฮุนไดสตาเลียไม่ได้มีมานานแล้วแต่อยากขายรอได้เลยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ